สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารัก พบกับพี่จอยแล้วนะคะ วันนี้พี่จอยเข้าสวนนะคะ ที่จังหวัดน่านนะคะ วันนี้มาขายขี้ยางก้อนนะคะ หลายวันมานี้ฝนตก หนักมากๆเลยนะคะ ตกทุกวันเลย ดูพื้นดินนะคะ เปียกแฉะไปหมดเลย ตอนนี้วันนี้คนงานเก็บขี้ยางนะคะเพื่อนๆ ช่วงเดือนนี้นะเดือนนี้พี่จอยก็ได้มา เก็บครั้งเดียวเองนะคะ เนื่องจากว่า ฝนมันตกซุกมากเลยนะคะ คนงานบอกว่าไม่สามารถที่จะ กรีดยางได้เลยนะคะ เพราะว่า ฝนมันตกทุกวันนะคะ ช่วงนี้ราคายางก้อน ก็ถือว่าราคาดีนะคะ 27-28 บาทนะคะ แต่ว่าเราไม่มียางก้อนขายนะคะ มันมีน้อยมากนะคะ มาคราวนี้ก็ได้นิดเดียวนะคะ ได้ไม่เยอะปกติก็จะ3 ตันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดือนแล้วนะคะ เขาก็บอกว่าฝนตกทุกวันไม่ได้กรีดเลย กรีดบ้างไม่ได้กรีดบ้างนะคะ ก็จะได้สักกี่ตันยังไม่รู้เลยนะคะ เมื่อก่อนกรีดก็3 ตัน 3 ตันกว่านะคะ ตอนนี้มันไม่ได้แล้วก็มันก็น่าจะ เป็นมีผล ของการที่ฝนมันตกหนักนะคะ ฝนมันตก คือไม่ใช่ตกหนักก็คือว่าตกทุกวันประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้คนงานก็ไปเก็บขี้ยางอยู่ฝั่งไหนก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ พี่จอยก็ต้องมาสำรวจดูบ้างนะคะ เพราะหลายๆอย่างมันก็บางที มันน่าสงสัย <laughs> คือตรงนี้เขาเก็บหมดแล้วนะคะ เก็บหมดแล้ว ตัดหญ้าไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ ในสวนสะอาดสะอ้านดีนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่พี่จอยพามา อีกฝั่งหนึ่งพี่จอยไม่ได้ข้ามไปถ่ายนะคะ ไม่ได้ไปถ่ายวิดีโอเนาะถ่ายแต่ฝั่งนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยล่ะ หอบเหนื่อย บางทีเราก็ต้องมาดูแลบ้างนะคะบางที ไม่ใช่ว่าโอ้โหมารับเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ รอยที่เขากรีดไปนะคะ ช่วงนี้ที่ทางเหนือนะคะทางจังหวัดน่าน ฝนตกซุกนะคะฝนตกซุกตอนนี้ก็ครึ้มๆมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะด้านล่างพี่จอยจะไม่เดินลงไปนะคะให้เพื่อนๆ ชมรอบๆเนาะ ฝั่งทางนู้นอีกนะคะ แต่คุณเฮียเข้าไปแล้วนะคะไปสำรวจ แต่ทางด้านล่างด้านนู้นก็ยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะเพื่อนๆ ข้างบนนี้ก็จะเป็นขนำนะคะขนำที่พักของ พัก ของคนงานนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้นอนตรงนี้นะคะเขาก็ไป เช่าบ้านอยู่ ข้างนอกนะคะ ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้านะคะแต่ว่า สามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์ได้เนาะ ไม่มีใครมาอยู่ก็เราก็ไม่ได้ทำนะคะ อันนี้ก็ พี่จอยจะขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าเนาะ นะคะ สวยงามร่มรื่นนะคะเพื่อนๆน่าอยู่มากเลยนะ พี่จอยยังอยากมาอยู่นะ แต่คุณเฮียไม่ร่วมมือ <laughs> คุณเฮียบอกว่า คุณอยากมาอยู่ก็มาอยู่ คงไม่นานคุณก็เรียกร้องจะกลับอะไรประมาณนี้ นะ นี่ค่ะ เดือนนี้แย่มากนะคะพี่จอยปีนี้ของปีนี้ตั้งแต่เปิดหน้ายางมา ตั้งแต่เดือน พฤษภาเนาะ พฤษภา เปิดหน้ายางพฤษภามิถุนากรกฎา เดือนนี้สิงหานะคะ พี่จอยเพิ่งจะได้ขายยางไป2 ครั้งเอง ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะคะ ที่ผ่านมา ราคายางก็ ไม่เท่าไหร่นะคะ ยางก้อนก็ ที่ผ่านมาพี่จอยก็ขายได้24 23 24 บาทประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้พี่จอยสอบถามราคายาง เขาบอกว่า27 28นะคะ โอ้ยเหนื่อย แต่เราไม่มียางขายเยอะนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกนะคะ ฝนมันตกซุกนะคะช่วงนี้ คนงานเลยไม่ได้กรีด เวลาราคายางดีเราก็ไม่มียางขายนะคะ เหนื่อยเหมือนกัน นี่ค่ะไปชมบรรยากาศรอบๆเนาะ อันนี้ก็ ที่เห็นถุงปุ๋ยขาวๆก็คือ เป็นถุงของ ยางก้อนที่เขาเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะได้ เอาไปขายนะคะ ไปค่ะเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะมีด็อกด้วยนะ นี่ค่ะ ต้นทุเรียนนะคะต้นทุเรียนที่พี่จอยปลูกไว้ มีด้านล่างอีกนะเริ่มโตวันโตคืนแล้ว อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็จะ เป็นฝั่ง ทิศตะวัน ออกนะคะด้านนี้ ที่เห็นลิบๆนู้นคุณเฮียนะคะเดินสำรวจนะคะ เดินสำรวจสวนนะคะ เมื่อกี้ก็คุยกับ คนที่เขากรีดยางสวนคนอื่นนะคะ เราก็ต้องการอยากจะได้อีก ให้คนงานมาตัดยางสวนของลูกสาวบ้างนะคะตอนนี้ยังไม่มีใคร มาตัดเลยนะคะเพื่อนๆด้านนี้จะรกนะคะรกเพราะว่าเขายังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ ด้านนี้จะรกมากๆเลยนะคะหญ้ายังไม่ได้ตัดเนาะจะอยู่ฝั่งข้างล่างตรงนู้นนะคะเขาไปเก็บขี้ยางกันตอนนี้ไม่เห็นมีใครเลยนะคะ
ตอนนี้คนงาน
ป่านนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะแล้วพี่จอยจะกลับวันนี้จะกลับทันไหมเนาะนะคะมาสองคนตายายนะคะเมื่อเช้าออกจากพิจิตรมาก็ประมาณ 4:30นะคะ พี่จอยขับรถ มา ตอน 4:30แล้วก็มาเปลี่ยนกับให้คุณเฮียขับ ที่อุตรดิตถ์นะคะ เพราะว่า ช่วงเวลากลางคืนเวลามีแสงไฟอะไรเนี่ยคุณเฮียเขาขับรถไม่ได้นะคะเขาบอกว่า แสงมันเข้าตาเนาะก็แบบนี้แหละคนแก่นะคะคนแก่ก็คือ มีปัญหาทางสายตาบ้างแล้วนะคะ พี่จอยก็คนแก่นะคะพี่จอยก็แต่ว่าพี่จอยพอได้นะคะ ขับรถกลางคืนนะคะ แต่คุณเฮียเขาก็จะลำบากหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศในสวนนะคะ พื้นที่ก็จะแฉะๆนะคะเพราะว่าฝนตกตลอด อันนี้ก็คือขี้ยางที่เขาเก็บนะคะ เพราะว่า ได้น้อยมากนะน้อยมากปีนี้น้อยมาก ตรงนี้ก็จะเป็น ถนนอีกด้านหนึ่งนะคะถนนด้านทิศตะวันออกนะคะด้านนี้ เป็นถนนที่รถก็เข้าได้นะคะ อันนี้ถนนทิศตะวันออก ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นทิศตะวันตกนะคะ นี่ค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นต้นทุเรียนต้นอะไรนะคะข้างล่างนู้นนะคะพี่จอยไม่ลงไปแล้วนะคะเพราะว่ามัน ลื่นนะคะกลัว ฝนมันตกนะคะ มันค่อนข้างที่จะ นี่ค่ะเป็นทางเดิน
รื่น
เป็นทางรถยนต์ เข้าออกในสวนได้นะคะสองทางเนาะ ทางฝั่งถนนอบจ.แล้วก็ทางฝั่งถนนดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ต้นยางก็10 กว่าปีมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ปีนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ปกติก็จะใส่ปุ๋ย เกือบทุกปีนะคะปีนี้ยังไม่ได้ใส่ ก็ไม่รู้ว่าตอนไหนจะได้ใส่นะคะ คือช่วงนี้เรามานอนค้างไม่ได้นะคะก็เลยมีปัญหาอยู่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเราต้องค้างคืนแล้วก็เราจะต้องทุกปุ๋ยมาที่สวนเลยนะ ตอนนี้มันไปไหนไม่ได้มันมาค้างคืนไม่ได้เลยนะคะ จากพิจิตรมาจังหวัดน่านก็เป็นอะไรที่
นะคะไปเช้าเย็น
ทรมานเหมือนกันในการขับรถนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ พี่จอยฝั่งนู้นนะคะฝั่งทางนู้นฝั่งเขาทางนู้นพี่จอยไม่ไปนะคะขี้เกียจ ก็จะมีฝั่งทางนู้นอีกนะคะ พี่จอยไม่ไปดีกว่าขี้เกียจ นะคะโอเคนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้พี่จอยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจเนาะ จะทำคลิปต่อๆไปด้วยวันนี้มาในแนวของสวนนะคะมาสวน พัก เรื่องของเหรียญไว้สักวันนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า